ถามปุ๊บ ตอบปั๊บ ระหว่างสตรอว์เบอร์รีกับกล้วย คุณว่าอันไหนคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ร้อยทั้งร้อยตอบสตรอว์เบอร์รีใช่ไหมครับ ผิดเต็มๆ ครับ ในทางพฤกษศาสตร์ สตรอว์เบอร์รีไม่ใช่เบอร์รีครับ เพราะเม็ดมันอยู่นอกผิว แต่น้องกล้วยของเราเนี่ยแหละคือเบอร์รี่ตัวจริงเสียงจริง กฎของเบอร์รี่คือ 1. ต้องเกิดจากรังไข่เดียว 2. มีเนื้อนุ่ม 3. และที่สำคัญคือเมล็ดต้องฝังอยู่ในเนื้อครับ ซึ่งกล้วยมีครบทุกข้อ ลองสังเกตจุดดำๆ ในกล้วยสิ นั่นแหละเมล็ด เรื่องพีคยังไม่จบ นอกจากกล้วยแล้ว แตงโม ฟักทอง และมะเขือยาว พวกนี้ก็นับเป็นเบอร์รี่เหมือนกันหมดเลย โลกนี้มันกลับตาลปัตรไปหมดแล้ว สรุปคือ ชื่อมีคำว่าเบอร์รี่ แต่ดันไม่ใช่เบอร์รี่ ใครสับสนเหมือนกันบ้าง คอมเมนต์ระบายมา แล้วกดติดตามเดี๋ยวก็รู้ไว้ ความรู้ปั่นป่วนสมองแบบนี้ เดี๋ยวก็รู้แน่นอน